ดูดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ดวงคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัส มีดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของคุรุ หรือปราชญ์ครูบาอาจารย์ เป็นดาวตัวแทน ทำให้คนที่เกิดวันนี้ มักมีลักษณะที่ค่อนข้างหนักแน่น มีบุคลิกดี น่าเชื่อถือ และมีปัญญาความรู้กว้างขวาง เป็นนักคิด นักเรียนรู้ ขณะเดียวกันก็เป็นคนเปิดเผย ตรงไปตรงมา เป็นคนที่สามารถไว้ใจได้ แต่ก็มักขี้น้อยใจ หรือยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อแบบหัวชนฝา สำหรับการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนั้น เรามาดูกันต่อได้เลยครับ ดวงการงาน มีเรื่องราวที่ไม่สามารถหาคำตอบด้วยตัวเองได้ การแก้ไขปัญหาควรหาคนช่วยคิด อาจเริ่มรู้สึกเบื่อกับสิ่งที่ทำอยู่ ปีนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการทำงานได้ มีโอกาสในการไปเรียน สอบแข่งขัน องค์กรสนับสนุนในการศึกษาต่อโดดเด่นเป็นพิเศษ อาจมีการโยกย้ายที่ทำงานไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็สามารถทำได้ ดวงการเงินเป็นปีที่ใช้จ่ายมาก การลงทุนอาจเป็นการลงทุนจมในช่วงแรก และใช้เวลากว่าจะได้รับผลกำไรกลับคืนมา มีเกณฑ์ถูกหลอกลวงเรื่องการเงิน ไม่ควรใจดีเรื่องนี้มากเกินไป การให้คนอื่นยืมเงินอาจไม่ได้คืน ดวงความรัก ปีนี้ให้ความสำคัญกับงาน และไม่ค่อยใส่ใจกับความรัก จนอาจทำให้คนรักน้อยใจ และทำให้เกิดปัญหากับชีวิตคู่ได้ สำหรับคนโสด ก็ไม่ค่อยสนใจผลักดันชีวิตคู่มากนัก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Mutelu Channel ด้วยนะครับ